ยัง เอาพวกนี้เหรอ
เอออันนั้นแหละ ปัดดีๆเบาๆ เดี๋ยวมันหล่นช้ำ ให้มันหล่นทั้งพวง เออ เก่งมาก เอามา เอาทำไมเหลือลูกนึงอะ
มันหลุด
<laughs>
เอาไหนเอาพวงนี้ป่ะเอา
เอาที่ลูกโตๆหน่อย
อันนี้เหรอพวกลูกโตๆ
อ่านั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เบาๆนะ เดี๋ยวมันช้ำ
กระเด็นมาลูกหนึ่ง
<laughs>
ใหญ่กว่าอันนี้กว่ายังสวยต้น
เออเอามามาเร็ว พอแล้ว เยอะแล้ว
นิดนึง
อีกนิดนึงเหรอ